ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າຊ່ອງລຸງຄູສູ່ບໍ່ຖອຍ ມາພົບມາພໍ້ກັນພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກໍເຮັດອາຫານ ມື້ນີ້ໄດ້ໄດ້ຊີ້ນກວາງແຄຣິບູ ກະດູກກະດູກຂ້າງກວາງແຄຣິບູ ຈະເຮັດຕຸນຄືເກົ່າແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເຮັດຕຸນເຮັດອົບເຮັດຕຸນເຮັດອົບແບບບ້ານເຮົາອະນະ ເພາະວ່າຊິເຮັດຢ່າງອື່ນກໍຄືຊິບໍ່ບໍ່ແຊບນະ ກໍເຮັດຕຸນມັນໄດ້ມັນຫອມໆນີ້ ເພາະມັນເປັນເປັນສັດປ່າໄດ້ມາຫຼາຍວັນແລ້ວແຫຼະ ແຕ່ມາແຕ່ສຸດກ່ອນ ແຕ່ວ່າມັນມັນເຫຼືອກໍເລີຍຊິມາເຮັດນັ້ນຕໍ່ ດຽວມາຕັດເປັນຕອນເປັນຕອນພີ່ນ້ອງ ອືມ ອືມ ນີ້ຕັດແລ້ວນີ້ ເວລາບັດບັດມັນສຸກມັນຈະແຊບ ເນື້ອມັນຈະແຊບພີ່ນ້ອງ ສີມັນຈະແຊບຫຼາຍ ຊິໝໍໄວ້ ຕັດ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 ເລີຍ ເອົາຕອນເລີຍ ຊີ້ນກະດູກຂ້າງແຊບໆພີ່ນ້ອງ ເສັດ ດຽວຕຽມມາເບິ່ງນຳກັນບັດອັນນ່າ ຕອນນີ້ກຳລັງຊອຍເບິ່ງຊອຍກ່ອນພີ່ນ້ອງ ດຽວຕິດຕາມຕອນຕໍ່ໄປ ໂອ້ໂອ້ ຢາ เฮ็ดจังซี่มันปอกง่ายพี่น้อง อืมมันปอกง่ายเลยนี่นะ easy เนาะปอกง่าย โอเคตอนนี้เราซอยนั่นแหละก็ได้พี่น้องซอยอัน หัวเสียงไข่กระเทียมใส่มะเขือใส่ทีนี้ก็ใส่เกลือจักหน่อยเพื่อบ่ให้มันแตกเดี๋ยวมันตำหมดแล้วนี่ อืม ตำ ให้มันแหลก ตำตำให้มันหยาบหยาบให้มันหมอบหมอบจักหน่อย บ่ถึงขั้นว่าแหลกพิลึกแต่ว่าก็ให้มัน ตำให้มันมันเข่านั่นกันจักหน่อยให้มันแตกมันนั่นกระเทียมตัวสำคัญในกระเทียมมัน มันแตกในให้มันนั่นไง ก็มันจะได้เข้าน้ำเข้าน้ำมัน เอาละบาดนี้ อ่าเขาก็มาโอ้โอ้ เว้ยมือก็ดิอ่อนหิวเข่าเลยละพี่น้อง <laughs> หิวเข่าแล้วมืออ่อนละ อืม ข่าเอาไม่เดี๋ยวจะตำข่าใส่พี่น้องเดี๋ยวจะซอยข่าใส่บ่แม่นตำ เว้าก็ดีโอ้ยพื้นที่ก็มีหน่อย ที่ซอยข่าใส่จักหน่อย ข่าแห้งซื้อมาโดนแล้วแห้งยังแห้งแจ๋ๆเลยพี่น้องเอ้ย หากินยากเลยแห้ง แต่กะ พอได้ใส่ ก็คือบ้านเฮานะมันมีของสดเนาะพี่น้องเนาะ อยู่พี่มันบ่มีของสดเลย ของพวกนี้มันต้อง เครื่องเทศต้องหลาย ยังเป็น frozen อยู่ ข่าก็ดี นี่ใส่ผงปรุงรสจักหน่อยพี่น้อง มันแซ่บๆหน่อยจักหน่อยพริกไทยโอ้ยยังเหลือทีเดียวเบิดซะหมดละโอเคทีนี้เขาก็มาค้นนะพี่น้องเขาว้ากระดูกกระดูกตอนใหญ่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนะกระลอนคอนแคนกระดูก <laughs> เป็นกระดูกกระดูกพวกนี้นะเขาสามารถบาดมันสุกมาโอ้ยกัดเป็นตอนเลยนะคักเลยพี่น้องอันนี้จักหน่อยให้มันหอมจักหน่อยพี่น้องพวกนี้ลงไปมันจะหอมเนี่ยคอยปรุงน้ำหลังให้มันหอมเวลาเขาไปขัวมันมันจะหอมเออเออโอ้ยกระดูกมันจะกระดูกมันพี่น้องกระดูกมันตอนใหญ่มันบอกกระดูกโอเคเผื่อมันสุกแล้วก็นั่นน่ะนะมันกระดูกตอนใหญ่โพดบวงจนคดอ่ะกระล่นคนแค้นสูตรอบกระดูกเอาเอาตัวนี้ก่อนเดี๋ยวไปไปใส่ไฟให้มันนั่นก่อนพี่น้องใส่ไฟก่อนอ่ะเดี๋ยวเอาเข่าเตาอึบอ่าทีนี้โอเคเดี๋ยวรอเบิ่งบาทนั่นนะเขาจะคอยคนมาอีกรอบหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวติดตามต่อไปไก่แล้วพี่น้องไก่จะได้กินละมันเต็มเลยพี่น้อง เจอกัน ตอนนี้ก็อาหารก็นั่นแหละพี่น้อง อาหารก็สุกแล้ว สุกเรียบร้อยแล้วก็ยังบ่ทันเปื่อยคักปานใดแต่ว่าหิวแห้งทนบ่ได้ละหิวครับพี่น้อง สุกละก็เลยได้เวลาแล้วนะมามากินข้าวนำกันไหมน้องมา อบกวางแคริบูพี่น้อง หิวข้าวอ่าอืมเส้นกระดูกขางไหมพี่น้องเส้นติดกระดูกขางส่วนสัตว์ป่าบ่ต้องห่วงหวานจ่อยๆอ่ะใส่น้ำน้อยหนึ่งเออหยาบๆนิดนึงห้อง ໂອ້ ລື່ນຄໍພີ່ນ້ອງ ຫວານຈ້ອຍໆ ເมื่อบ้านเขาไปสั่ง อบแบ้กิน หัวมันหลายพี่น้อง มันฝรั่งหลายโพด คือว่าละผู้เฮ็ดก็อยากได้กำไรเนาะ โอ้ นี่ สีนสันมันพี่น้อง โอ้ โอ้ ลื่นคอพี่น้องเอ้ย อยากพี่น้องได้กินน้ำเด้เนาะ ตำหัวจังไข่ใส่พี่น้องตำหัวจังไข่ตำ เอ่อ กระเทียมใส่ มัน หอมเครื่องเทศอ่ะ ฮอด มีแต่ซีนทั้งนั้นเลยนี่พี่น้องเห็นบ่ ซีน โอ้ยังหยาบอยู่ ยังยังบ่ทันเปื่อยคักพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน ยังหยาบหยาบอยู่ สิ่งติดกระดูกคางหยาบหยาบจังหน่อยพี่น้อง เออ โอ้ น้ำมันเข้มข้นมัน โอ้ โอเคพี่น้อง <coughs> มันสิยาวเกินไป แต่กะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงครูสู่บ่ถอยได้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากเลย โอเคเจอกันใหม่โชคดีไม่ใช่สุขุสุขคนโอเคบ๊ายบาย